เมื่อวานนี้ตอนหัวค่ำนะคะ เอ่อก็ Facebook ของคุณสุเทพเทือกสุบรรณก็มีการโพสต์นะคะภาพของคุณสุเทพว่าเอาละเข้ารับการผ่าตัดนะคะเอ่อเส้นเอ็นหัวไหล่ด้านขวาที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็มีข้อความบอกว่ากำนันออกจาก
ครับ อืม
เอ่อการผ่าตัดแล้วครับมีอาการเจ็บเล็กน้อย
นี่ฮะ
แต่ว่าผ่านไปได้ด้วยดีฝากขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกคนที่เป็นห่วง
นี่มัน robot ชัด
ครึ่งหนึ่งเป็น Transformer
ๆ ใช่ ใช่ เออ Transformer
ก็กว่าจะผ่าตัดได้เนี่ยก็
โอ้โหใช่ฮะ
เซ็นลายเซ็นกันเมื่อยเลยนะคะคนที่เขาอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วทราบนะคะเมื่อวานนี้ตั้งแต่ตอนเช้าเลย
นี่นี่
คือหรือว่าจะเป็นพยาบาลเองอ่ะคุณหมอเองเนี่ย
ใช่ฮะพยาบาลและคุณหมอ
ก็เอาหนังสืออะ Power of Change ใช่ไหมที่ทาง Lips เนี่ยออกเนี่ยนะคะก็เอามาให้ลุงกำนันเซ็นก่อน
ใช่ครับ
แล้วต้องเซ็นด้านไหนข้างขวาข้างที่จะผ่าตัดเลย
คือ ข้างขวา ถูกต้อง คือถ้าไม่เซ็นก็อาจจะไม่ได้รับการผ่าตัดนะฮะ
<laughs> ก็เลยต้องยอมเนี่ยเจ็บยังไงก็
ใช่มันเป็นเงื่อนไขเซ็นเซ็นเถอะเซ็นขอให้เซ็นแต่โดยดีนะ
เซ็นซะ เออ